สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ เช่นเคยนะ มาอ่านไพ่เล่าเรื่องจ้า มาอ่านไพ่เล่าเรื่องจ้า วันนี้จะมาเปิดด้วยอันนี้นะคะ ไรเซียทารอตสำรับนี้นะคะ ไรเซียทารอตสำรับนี้มาเปิด To Love Oracle Card แล้วก็เช่นเดิมค่ะ Romance Fairy แล้วก็ Romance Angel นะคะ ไปเริ่มกันเลยไหม การอ่านการ์ด อ่านคำทำนาย อ่านไพ่ ไพ่เล่าเรื่องนะจ๊ะ พลังงานอาจจะมีตรงหรือไม่ตรงก็ได้ 60-80% นะคะ ก็ขอให้คุณที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังรับไปแต่ energy ที่ดี พลังงานด้านดีด้านบวก healing ฮิวจิตฮิวใจกันนะจ๊ะ ไม่เครียดนะ อินได้ค่ะ แต่อย่าซีเรียส อย่าเครียด อย่านอยนะ ไม่เอาไปหน่อยเนาะ ห้ามเด็ดขาด ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร แต่มันเป็นพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างนะจ๊ะเนาะ ก่อนเราจะไปเปิดกันนะคะ สุ่มเลยจ้า อักษร ชื่อเล่นชื่อกลางชื่อจริง ชื่อสถานที่ได้รู้จักกันได้พบเจอกัน หรือจังหวัดอะไรนะคะ ที่มีชื่อเหล่านี้นะ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้ามีตัวเลขซ้ำ เอ้ย ตัวเลขอะไรคะ ถ้ามีอักษรซ้ำก็คือมีอะไรที่เกี่ยวข้องเนาะกับสถานที่นั้นที่แบบมีอักษรอะไรซ้ำหรือมี อะไรที่มันแบบติดอยู่ในความทรงจำแบบ ซ้ำๆอยู่ในใจนะคะ มาดูค่ะ วันอะไรนะคะ วันอังคาร อังคารจ้า วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ และวันเสาร์ นะคะ วันตามนี้นะ ถ้ามีเพิ่มเติม เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ มาดูอักษรค่ะ มีตัว G ตัว O ตัว V นะคะ มีตัว F มีตัว D ค่ะ มีตัว U มีตัว D ขึ้นมาซ้ำกันนะคะ มีตัว I แล้วก็มีตัว Z นะคะ นี่นะ วางไว้มุมนี้นะคะ คุณก็นำไปดูว่า มีอะไรที่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า ถ้าไม่มีเลยครับ ไม่มีเลยค่ะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ไม่ต้องซีนะ ไม่ต้องซีเลย เรามาดูเนาะ ขออนุญาตนะคะ ดูพลังงานพวกคุณนะคะ ที่ผ่านเข้ามาพบเจอในคลิปวันนี้นะ ไม่มีหัวข้อจ้า เดี๋ยวจะตั้งหัวข้อที่หลังนะคะ เป็นแรนดอมนะ สถานการณ์ความรักของใครเอ่ย ใช่ของคุณหรือเปล่า ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของคุณที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังเลยนะคะ 5 ใบแรกนะคะ เป็นคนอย่างไรเอ่ย เป็นคนเช่นไรนะคะเนาะ คุณนะคะ ตัวคุณ มี energy ความเป็นเด็กค่ะ เด็กน่ารักขยันนะคะ เป็นคนขยันจ้า เป็นคนที่มีอารมณ์สองขั้ว มีทั้งเย็นและมีทั้งร้อนในตัวคนเดียวกันนะคะ introvert และ extrovert ในตัวคนเดียวกัน เป็นคนที่ ชอบท่องเที่ยว ชอบเดินทางนะคะ ประมาณนั้นเนาะ ชอบอะไรเกี่ยวกับแม่น้ำนะคะ เป็นคนที่ ย้ำคิดย้ำทำไหมอ่ะ ทำไมรู้สึกย้ำคิดย้ำทำจังเลยนะ มีการรอคอย ชอบการรอคอย แล้วก็ตามหารักแท้คนรักด้วยนะ ไพ่ความรักขึ้นมาค่ะ คุณอาจจะเป็นคนโสดหรือตอนนี้กำลังมองหาคนรักแท้ หรือตอนนี้คุณได้พบเจอแล้วคู่แท้ของคุณนั่นเองนะคะ มีหลากหลายพลังงานนะ คนโสดก็ตามหาคนรักของตัวเอง คนมีคู่ก็รู้แล้วแหละนี่คือคนรักของฉัน คู่แท้ของฉัน คู่ของคุณอาจจะมีความแตกต่างกันนะจ๊ะ ต่างสีผิว ต่างเชื้อชาติ ต่างวัฒนธรรมนะคะ อายุแตกต่างกันเนาะ คุณเป็นคนที่ขยันนะคะ คุณอาจจะทำงานอะไรที่หลายๆอย่างพร้อมๆกันนะคะ หลายๆอย่างพร้อมๆกันไปในทีเดียว อย่างเช่นคุณมีอาชีพประจำอยู่แล้วนะคะ หรือว่าค้าขายอะไรเป็นประจำอยู่แล้ว ก็อยากลงทุนเพิ่มต่อเติมต่อยอดไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนที่มีอาชีพประจำงานประจำ วันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรนี้ คุณก็หาอะไรที่แบบ มันเป็นรายได้เพิ่มเติม เป็นรายได้เสริมขึ้นมานะคะ เรามาดูไหมลักษณะคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ตารู้สึกว่าการตามหารักแท้ไหม คลิปแรนดอมวันนี้เนาะ มีใครบางคนตามหารักแท้หรือกำลังรอดูว่าคนที่เราคบอยู่ตอนนี้ใช่คนรักแท้ของเราไหมนะคะ อันนี้ไม่ใช่ Two of Cups นะคะ แต่เป็น The Lover นะคะ อาจจะมีชาวเมถุนนะคะ ชาวเมถุนนะคะ มีธาตุดินพฤษภกันมังกรขึ้นมานะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ขึ้นมานะคะ มีวันเพิ่มเติมนะคะ ขอดูวันเพิ่มแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ 5ใบแรกวันเพิ่มเติมคืออะไรเนี่ย วันพุธค่ะ วันพุธก็มีอยู่เนาะ วันพุธก็มีขึ้นนะคะ แล้วก็วันเสาร์ วันเสาร์ก็มีขึ้นอยู่แล้วเนาะ วันตรงกันเลยนะ มาดูลักษณะคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ดีกว่า ตารู้สึกว่าตอนนี้คุณใส่ใจกับเรื่องการงาน ความมั่นคงในอาชีพของคุณเป็นหลักนะคะ เรื่องรักเป็นรองนะคะ เนาะ ปล่อยให้โชคชะตานำพาไป ตอนนี้คุณก็รออยู่นะจ๊ะ รอยังมีความหวัง เรื่องคนรัก ใครที่จะเข้ามาเป็นรักแท้ให้กับคุณ หรือจะมาเป็นคู่รัก หรือตอนนี้เจอกันแล้วจ๊ะ The Lover ขึ้นคือรักทางเลือกนะ คนที่ถูกตาต้องใจนะคะ ตอนนี้มีการรอคอยกันหรือเปล่านะ รอคอยมาพบเจอ คิดถึง คิดถึงจังเลยนะคะ มาดูซิลักษณะของเขานะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ไม่แสดงออกทางด้านความรู้สึกบอกเลย ปากพูดอีกอย่างแต่ความรู้สึกรู้สึกอีกอย่างอะ <laughs> เป็นคนคิดเยอะคิดมากค่ะ เป็นคนเครียดมีความเครียดนะคะ เป็นคนที่ คิดเยอะเกินคิดเยอะเกินเบอร์ คิดเยอะเกินเบอร์จ้ะ ตาคนนี้เธอคนนี้นะ เป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับการใช้ชีวิตนะ <laughs> ทำไมเขาซีเรียสจังเลยอ่ะ เดี๋ยวจะเป็นไมเกรนเอานะ เป็นคนที่อุ๊ย ตามหาความรักเหมือนกัน เขาอาจจะมีครอบครัวใหญ่นะคะ บอกเลยเขาอาจจะมีครอบครัวใหญ่ เช่น คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอาอยู่ในละแวกเดียวกันกับเขานะคะ เป็นคนครอบครัวใหญ่นะคะ ครอบครัวรักกันดีนะ ไม่มีแบบพลังงาน toxic ไม่มีเรื่องบาดหมางใดๆทั้งสิ้น ครอบครัวรักกันดีมากนะคะ คุณพ่อคุณแม่เขารักเขามากนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นลูกคนใดนะคะ คนโตคนกลางคนเล็กแต่รักคนนี้เขาจะแบบห่วงใยนะคะ เพราะว่า energy เขาเป็นคนที่แบบย้ำ เช่นเดียวกับคุณอ่ะ คุณก็ย้ำคิดย้ำทำนะ เขาคนนี้ก็เป็นคนซีเรียสกับการใช้ชีวิตคิดมากคิดเยอะนะคะ เหมือนเป็นคนเก็บอารมณ์ ประมาณนึงนะเนี่ยทำไมอ่ะ คิดมากจังเลย คนคนนี้เป็นคนที่ซีเรียสกับการใช้ชีวิตเนาะ เป็นคนที่ซีเรียสมากนะคะ กับการใช้ชีวิต และตอนนี้ตัวเขาอ่ะก็โสดอะจ้า รู้สึกว่าเขาโสดนะ โสดลันล้าอยู่จ้า โสดยังไม่มีใครนะ ใช้ชีวิตแบบ ซีเรียสกับการทำงานหาเงินมากเลยคนคนนี้นะ เอาเวลาไปมุ่งเน้นในเรื่องของการเปย์ตัวเอง <laughs> เปย์ตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ มีพลังงานของ LGBTQ+ เข้ามารับชมรับฟังด้วยนะ คุณก็นำไปสลับพลังงานเอานะจ๊ะ จำไว้ว่าเวลาอ่านไพ่นะ พลังงานอาจจะสลับกับฝั่งระหว่างตัวคุณเองกับเขาเองได้นะคะเนาะ ตอนนี้ใช้ชีวิตทำงานอ่ะ เขาเป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตเนาะ อะไรจะต้อง perfect ตารู้สึกว่าเขาจะต้อง perfect 100 เป็นคน professional อะค่ะ perfectionist นะคะ เป็นคนแบบ ชอบอะไรที่มันมีความ perfect มากมากนะคะ กับการใช้ชีวิต ตอนนี้ค่ะ รู้สึกว่าเขาจะเปย์ตัวเองนะคะ เขาอยากไปไหนก็ไป เขาอยากทำอะไรก็ทำ คนนี้เขามีอารมณ์ในความ introvert อะ ความเป็นตัวตนตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้เนาะ อยากทำอะไรก็ทำนะ อุ๊ย พลังงานแรง ขอดูสถานการณ์ต่อไปแล้วกันนะคะ เด้งออกมา1ใบละ สถานการณ์พวกคุณ ความรักพวกคุณมันจะเป็นไปในทิศ <laughs> แม่หมอติดอ่างอีกแล้ว มันจะเป็นไปในทิศทางแบบไหนเอ่ย มันจะเป็นได้ลงเอยลงใจกันไหม ได้ลงเอยลงใจกันหรือเปล่าเนาะ แต่ได้เจอแล้วแหละ คนที่ถูกใจ ดูซิโชคชะตาเขาจะนำพาพวกคุณไปไหน ตาลเปิด5ใบเลยแล้วกัน ไหนๆก็เด้งออกมาแล้ว เปิดไปเลยทีเดียว5ใบนะคะ อีก1ใบเนาะ อุ๊ย ยังไม่ให้ดูหรอกนะ ใต้สำรับน่ะ เปิดก่อน โอ้โห เป็นคนที่แบบว่าไปมูกันมานะ ต่างคนต่างไปมูค่ะ ขอร้องต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลทั้งหลาย โปรดส่งมาให้ฉันได้ไหมรักแท้ของฉัน คนของฉัน คนที่ใช่ คนที่ถูกใจ เอ้ย Emperor ขึ้น อุ๊ย อย่างที่บอกนะ เขาเป็นถึงว่าเขาเป็นคนสายจริงจัง ความเครียด เขาเป็นคนที่มีบุญบารมีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะ คนคนนี้ถ้าตอนนี้หน้าที่อาชีพการงานของเขายังไม่ได้ปังปัวปุริเย่ แต่ต่อไปคนคนนี้จะมีบุญอำนาจบารมีวาสนาสูงนะคะ ถ้าเขาทำงานในสายข้าราชการดวงโดดเด่นมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจครูบาอาจารย์ นะคะ รัฐวิสาหกิจอะไรที่เกี่ยวกับเครื่องแบบนะคะ โดดเด่นนะคะ มีเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ มีชาวต่างชาติเนาะ Queen of Pentacles เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะคะ Five of Pentacles ความรักรู้สึกว่า ทำไมอ่ะ ความรักครั้งนี้รู้สึกว่า ไม่กล้าเปิดใจกันน่ะ เจอกันแล้วก็ไม่กล้าเปิดใจทั้งที่เป็นคู่ที่ใช่ และเป็นคู่ที่ไปมูกันมาจะไปขอกันมาต่างคนต่างไปมูขอให้ได้พบเจอรักแท้คนที่ใช่ Devil ขึ้นนะคะ Devil ขึ้นนะ ใต้สำรับคือ Devil นะ มันมีทั้งความเป็นบุญ และความเป็นกรรม คู่บุญคู่กรรม คู่หนุนนำกันมานะ จะต้องได้แบบมีอะไรผูกพันกัน แต่ยังทำอะไรกันไม่ได้ในช่วงแรกนะ ตารู้สึกว่าคุณยังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในช่วงแรก ติดปัญหา มีใครคนใดคนหนึ่งติดปัญหา บางคนชอบนิ่ง ไม่พูด ไม่เปิดเผยเนี่ย แปดดาบ ไม่เปิดเผย ไม่เปิดใจนะคะ มีพลังงานชาวที่ตาลบอกใช่ไหม ธาตุดิน ธาตุลม มีธาตุน้ำนะคะ ขึ้นมา ธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เอ๊ะ ตายแล้ว ธาตุไฟไม่ขึ้นเลยเหรอ ใช่เหรอ ธาตุไฟไม่มาเลยเหรอ ธาตุไฟไม่มานะคะ มีชาวเมถุนใช่ไหม ชาวเมษนะคะ ชาวเมถุน ชาวเมษ แล้วก็ชาวมังกรนะคะ ที่ขึ้นมานะคะ พลังงานของ แป๊บหนึ่งนะคะ ขอดูวันแป๊บหนึ่ง วันพุธวันเสาร์ใช่ไหมที่ตาลบอก แล้วก็วันศุกร์ขึ้นมานะคะ วันศุกร์ก็ออกมาตรงกันเนาะ ประมาณนี้นะ รู้สึกว่าเป็นคนแบบมีเป็นความสัมพันธ์ในแบบผู้ใหญ่อะ บางคนอะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะยังไม่มั่นใจ ยังไม่มั่นใจในตัวเขาหรือเธอคนนั้น อาจจะเป็นคุณเองหรือเขาเองก็ได้นะ จะต้องใช้ความพยายามมากกว่านี้นะ ในการตามหารักแท้ค่ะ Magician ขึ้นเนาะ ความรักของคุณน่ะมันอยู่ในเส้นทางของจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเปิดทางให้คุณได้มาพบเจอกันแล้วนะ ขึ้นอยู่ที่คุณสองคนน่ะ Emperor และ Queen of Pentacles น่ะ จะเปิดใจกันไหม เนาะจะได้มีการพูดคุยกันไหม จะได้สื่อสารกันไหมนะคะ เหมือนว่าประตูเนี่ยบานเนี้ยมันอยู่ตรงหน้าคุณแล้วอ่ะคนที่ใช่อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว แต่คุณยังไม่ได้ทำอะไรคุณรออะไรอยู่เอ่ย รอความมั่นใจหรือรอการ take action จากอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่านะคะ สงสัยจังเลย สงสัยจังเลยจ้ะ อยากเปิดอีกอะ <laughs> แม่หมอนี่ก็สาระจริงๆนะ อยากสงสัยอะมันไม่เคลียร์ค่ะ มันไม่เคลียร์น่ะ ขออีกได้ไหม อยากดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณจะเกิดอะไรขึ้นอีกนะ เขาไม่กล้าเข้าหาคุณหรือเปล่าคะ ปล่อยให้เป็นเรื่องของโชคชะตาจริงๆนะ ไม่กล้าเข้าหากันนะ ระยะทางขึ้นนะคะ ระยะทางขึ้นค่ะ เนาะ ระยะทางขึ้นจ้า ความห่างไกลนี่เอง อีกอย่างค่ะ อีโก้ค่ะ อีโก้ค่ะ ตัวพ่อเนี่ย อีโก้มาค่ะ อีโก้มาค่ะ อันดับแรก มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ แต่จะต้องใช้ระยะเวลาและโชคชะตาคอยช่วย โชคชะตาหมุนวนมาแล้วนะ ให้คุณได้มาพบเจอกัน แต่ตัวคุณต้องเป็นตัวกระตุ้น เขาจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรนะ เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะ คนคนนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะ รู้จักกันแล้ว 4 เดือน 4 สัปดาห์ขึ้นไปนะคะ หรือว่า 8 เดือน 8 สัปดาห์ขึ้นไป กว่าจะมี take action จากคนคนนี้นะ บางคนก็ 10 เดือน 10 สัปดาห์ขึ้นไปนะ กว่าจะมีการติดต่อ take action มาจากคนคนนี้นะ เขารู้สึกว่าเขาเป็นถึง The Emperor น่ะ แต่เขาก็แอบกลัวนะจ๊ะ แอบหวั่นแอบกลัว ผู้หญิงคนนี้จ้ะ Queen of Pentacles และ Queen of Swords นะ ผู้หญิงคนนี้ดูแบบ เล่นเล่นไม่ได้จ้ะ เล่นเล่นกับเธอคนนี้ไม่ได้ค่ะ เขาจะเข้ามาแบบหมาหยอกไก่บอได้จ้า บอได้เด้อ เธอคนนี้ไม่ยอมค่ะ เขาจะต้องมาแบบจริงจังเท่านั้นนะ และชัดเจน คุณเป็นคนชอบความชัดเจนค่ะ ตรงไปตรงมานะคะ เนาะ รอการ take action จากเขานิดนึงนะ คนคนนี้ค่อนข้างช้า ตารู้สึกว่ามันมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ การพัฒนา การพูดคุย การสื่อสารอะไรเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก พบเจอกันได้ยากนะคะ แต่เขาจะเป็นคนเข้าหากัน เข้าหาคุณเอง คุณมีความแตกต่างนะ เป็นรักไร้เงื่อนไขให้กันด้วยค่ะ มีชาวสิงห์ขึ้นมานะคะ ชาวสิงห์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ วันพฤหัสเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ วันพฤหัสก็ออกมาตรงเนาะ ไพ่ออกมาตรงกับที่ตาลเลือกตอนแรกเลยอะ ออกมาตรงหมดเลยอะ คุณและเขาจะเป็นรักไร้เงื่อนไขนะ ขึ้นมา2ใบเลยนะจ๊ะ ทั้ง Strength แล้วก็ Magician นะคะ เขาอะเป็น แบบอีโก้นะ เขาเป็นอีโก้ตัวพ่อตัวแม่นะ มีอัตราตัวตนอยู่นะจ๊ะเนาะ ไม่ยอมลงให้ใครง่ายๆนะ แต่เขาจะแพ้ภัยตัวเอง แน่นอนค่ะ แพ้ภัยตัวเอง จะยอมให้คุณแค่คนคนเดียวนะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะ จะมาบอกรักบอกชอบคุณนะคะ เขาจะอดทนไม่ได้ รอไม่ได้หรอกคนคนนี้รอไม่ได้ เพราะว่าถ้ารอให้คุณเป็นฝ่ายเริ่มหรือฝ่าย take action ติดต่อไปนะ คุณไม่ทำแน่นอนค่ะ เขาจะต้องเป็นคนทำและลงมือ เป็นคนบอกรักบอกชอบติดต่อสื่อสารเองนะคะ เขาจะยอมลดอีโก้ค่ะ ตารู้สึกว่าเขาจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะ ความคิดถึงการตัดกันไม่ขาด มันอยู่ในหัว มันติดอยู่ในจินตนาการความรู้สึกที่มันมีความผูกพันมาก มันเป็นคนของโชคชะตาจริงๆนะคะ เนาะ คุณอาจจะพบเจอกันแล้ว แต่จะต้องมีการแยกจากกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ติดต่อ นิ่งกันไป หยุดความสัมพันธ์กันไป แต่จะวนกลับมาเจอกันแน่นอนนะคะ เนาะ อย่างที่บอก 4 เดือนขึ้น 8 เดือนขึ้น 10 เดือนขึ้นนะคะ อยู่ประมาณนี้ และความสัมพันธ์มันจะค่อยๆ เขาจะค่อยๆเปิดเผย เปิดใจให้คุณได้รับรู้ความรู้สึกเขามากขึ้นนะคะ เขากลัวค่ะ คนคนนี้กลัวใจคุณ กลัวคุณปฏิเสธเขานะคะ ในตอนแรกที่เขายังไม่เข้าหาคุณอาจจะแบบอย่างเชิง เหมือนรู้สึกว่าเขาอยากจะทำความรู้จักคุณมากขึ้นนะ ผ่านอะไรคะ การส่องค่ะ การส่อง การสืบเนี่ย คนคนนี้เจ้าวางแผน เจ้าแผนการนะคะ เจ้าวางแผน เจ้าแผนการเนาะ สืบส่องเก่งเนาะ เพื่อเรียนรู้คุณมากขึ้นนะ เพื่อที่จะหาวิธีเข้าหาคุณมากขึ้นนะคะ พลังงานความรักวันนี้นะ คุณกำลังได้เจอ หัวข้อไหมเอ่ย กำลังได้เจอรักแท้ คู่แท้เป็นรักไร้เงื่อนไขนะจ๊ะเนาะ แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะ คนคนนี้ค่อนข้างช้านะจ๊ะ รอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็มูฟจ้าเนาะ เราก็สวย เราก็เลิศ เราก็เชิดจ้ะเนาะ อยู่ที่คุณเลยนะว่าจะเลือกหรือเปล่านะเนาะ มันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ตัวเลขตาลจะไม่อ่านนะคะ เพราะว่าวันนี้ขอไม่อ่านตัวเลขเนาะ บอกแค่วันแล้วก็ราศี ชื่อนะคะ แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องเนาะ เดี๋ยวไปดู Oracle Card นะ Oracle Card นะ ตาลรู้สึกว่าบางคนน่ะเป็นคู่จิตวิญญาณได้นะคะ คู่จิตวิญญาณ คู่ Soul Connection นะคะ คู่ Twin Flame ได้นะคะ คุณมีความแตกต่างกันจริงนะ ไพ่ความแตกต่างขึ้นมาหลายใบมาก ทั้ง Strength ทั้ง Lover ทั้ง Temperance อันนี้ใต้สำรับของใต้สำรับอีกทีหนึ่งนะคะ Temperance นะ เห็นไหม มีความเป็นหยินและหยาง และการเป็นรักไร้เงื่อนไขนะคะ Infinity เนี่ย คุณนะคะเป็นรักไร้เงื่อนไขให้กันจริงๆ แต่คุณจะต้องผ่านบททดสอบตัวเขาอาจจะต้องลดอัตราอีโก้ ความเป็นตัวตนของเขาลงมานะคะ เพื่อคุณนะคะ เขาจะต้องปรับเปลี่ยนพลังงานค่ะ หรือจะต้องมีใครได้ปรับเปลี่ยนทำอะไรมีการโยกย้ายนะคะ คุณอาจจะได้มีการโยกย้ายไปอยู่ใกล้ๆเขา หรือเขาอาจจะโยกย้ายมาอยู่ใกล้ๆคุณนะ มีการโยกย้ายแน่นอนค่ะ มีการปรับเปลี่ยน energy นะคะ ลดได้วางได้นะคะ เนาะ จะเป็นเช่นนั้นนะคะ คนคนนี้นะ ที่คุณไม่กล้าทำอะไร ไม่เชิงไม่กล้า คุณอะไม่ทำอะไรเพราะว่า คุณอาจจะรู้สึกว่าคนคนนี้เจ้าชู้หรือเปล่าคะเนาะมันขึ้นมาทั้ง9ถ้วยแล้วก็Devil อะเขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะ ลักษณะเขาเป็นคนเจ้าชู้ friendly อะไรอย่างนี้คุณก็เลยแบบ โอ๊ยคนคนนี้เจ้าชู้แน่ๆเลยอะทำไมจะต้องมาเจอคนคนนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะ คุณไม่เอาแล้วคุณไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้เนาะไม่เอาดีกว่าคนเจ้าชู้อะไรอย่างนี้นะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ใบที่เปิดมานะ sexuality intimacy warning แล้วก็ the scare woman นะคะ เป็นพลังงานของ คุณและเขามีความต้องการกันสูงมากนะจ๊ะ บอกเลยนะ sexuality ขึ้น มีความต้องการต่อกันและกันสูงมาก สูงมากเนาะ หลงไหลใคร่รักกันสูงมากนะ แต่ก็ยังไม่กล้าทำอะไรกันนะคะ แต่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนจ้ะ เพราะอะไรจ๊ะ แม่หมอบอกเลยเพราะอะไรนี่ intimacy มันจะเกิดความใกล้ชิดกันแน่นอนค่ะ เนาะ แต่มันจะเกิดขึ้นไม่ใช่ครั้งแรก จะเป็นครั้งที่2 3 4 ที่คุณได้เจอกันนะคะ เนาะ มันจะเกิดความเสน่หากันอยากอยู่ใกล้ชิดกัน อยากสัมผัสกัน อยากทำความรู้จักกันมากขึ้นเนาะ ช่วงเวลานั้นก่อนที่คุณแยกจากกันนะคะ ขอให้คุณเห็นคุณค่าในตัวเองก่อนนะคะ ผู้ภาคภูมิใจในคุณที่เป็นคุณนะคะ เนาะ คุณก็เป็นผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นพลังงานของมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะเนาะ คุณมีจิตวิญญาณที่ตื่นรู้ มีสติมากขึ้นกับการใช้ชีวิตมองคนออกนะคะเนาะ ช่วงแรกเขาอาจจะเป็นพลังงานแบบที่ตาลพูดมาก็คือเขาอาจจะแบบเป็นคนแบบลักษณะเจ้าชู้ friendly เนาะแบบ เจ้าชู้อะดูก็รู้ว่าเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยแบบไม่ทำอะไรนะคะเนาะ ไม่เป็นฝ่ายเข้าหา เพราะว่าคุณไม่อยากเข้าไปในความสัมพันธ์ มือที่2มือที่3ของใครนะคะเนาะ คุณเป็นผู้หญิงที่แบบรู้สติแล้วอะรู้การกระทำแล้วนะ ไม่ไปหลงมัวเมาในแบบกามารมณ์หรือเป็นแบบ รักคนรักในความลับอะไรอย่างนี้ไม่เอา คุณไม่ใช่แบบนั้น คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะเนาะ อย่างนี้แหละ มันเป็นพลังงานดึงดูดของความรักแท้เข้ามาหาคุณเองนะ เขาจะต้องปรับเปลี่ยน energy จ้ะ จะเป็นคนดีเนาะ เขาจะต้องเป็นคนดีมากกว่านี้นะคะ ให้คุณได้เห็นนะ ตาลเชื่อว่าเขาทำได้นะคะ แต่อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะ คนคนนี้เนาะ แต่อยู่ที่คุณจะรอเขาหรือเปล่า หรือคุณจะมูฟไปข้างหน้าเพื่อรอโซเมตคู่ต่อไปก็ได้ค่ะ ได้หมดเนาะ คุณเป็นคนที่เก่งและแกร่งอยู่แล้วนะคะเนาะคุณมีพร้อมทุกอย่างนะตาลเห็นหน้าไพ่คุณน่ะคนที่เข้ามาดูอ่ะคุณมีพร้อมทุกอย่างแล้วนะทั้งหน้าที่การงานอาชีพความมั่นคงก็ดีนะทรัพย์สมบัติ อะไรก็ดีเนาะมีพร้อมหมดแล้วจ้ะเนาะไม่ได้ง้อใครแล้วเนาะอุ๊ยจะได้ใช้ช่วงเวลา holiday ด้วยกันนะคะเนาะซีซั่นนี้แหละค่ะซีซั่นหน้าร้อนนี้นะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ค่ะวันหยุดวันหยุดยาววันเทศกาลจะได้เพลิดเพลินกันคุณและเขาจะได้มีการพบเจอกันนะผ่านช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ นี่เป็นคู่จิตวิญญาณจริงๆเส้นทางจิตวิญญาณของเขาและคุณนะคุณจะต้องได้มีการมาเรียนรู้กันเติบโตทางด้านความรัก นะคะ กับคนคนนี้นะคะเนาะจะต้องมีการเจ็บก่อนจะต้องมีการจากจะต้องมีการพลัดพรากจะต้องมีการตื่นรู้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะอะไรคือรักแท้อะไรคือรักที่ดีอะไรคือรักที่ใช่นะคะจะต้องได้เรียนรู้ในจุดนี้เนาะ อุ๊ย married ไหมจ๊ะเธอเธออยาก married ไหมจ๊ะเนาะเสียงกระดิ่ง ระฆังวิวาห์มันกำลังเกิดขึ้นแล้วนะกับคนคนนี้แหละจ้า Divine Timing เนาะเวลาอันศักดิ์สิทธิ์เนาะเหตุการณ์ที่สำคัญเหตุการณ์บังเอิญจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญการพบเจอกันอีกครั้งครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4มันจะนำพาคนที่ใช่มาในเวลาที่ถูกต้องเขาและคุณอาจจะพบเจอกันครั้งแรกเขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วเจ้าชู้ไก่กาอาราเล่ไปเรื่อยเปื่อยประมาณนั้นเนาะไม่จริงจังกับใครไม่ลงหลักลงรอยกับใครเนาะและในเวลานั้นคุณก็ไม่เลือกคุณก็ไม่เอาคุณก็ไม่สนใจนะคะแต่พอมาพบเจอครั้งที่2ครั้งที่3เขาจะเปลี่ยนเป็นคนละคนค่ะเขาจะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะเวลานั้นมันจะเป็นตัวคัดกรองสั่งสอนเขาให้บทเรียนกับเขาทางความรักนะคะเนาะคุณจะได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งในเวลาที่ถูกต้องนะคะ Divine Timing ที่ถูกต้องนะคะ คนที่ใช่จะมาในเวลาที่ถูกต้องเสมอนะจ๊ะมาอีกหนึ่งสำรับนี้นะคะอีกหนึ่งสำรับนี้เนาะ อยากแนะนำอะไรคะพี่นางฟ้าอยากแนะนำอะไร เปิดอีก4ใบนะจ๊ะ โอ้ยใครร้องเรียกหา soulmate จ๊ะคุณจะได้พบเจอ soulmate คนที่ใช่คนที่ถูกใจคนที่คุณไปร้องขอมาคนที่คุณวาดฝันไว้ว่าเขาจะต้องเป็นประมาณนี้ลักษณะนี้อาจจะไม่ตรง 100% แต่ 80% คุณจะได้นะคะคุณจะได้นะจ๊ะเอ้ย Free yourself ปลดปล่อยตัวเองช่วงนี้รักตัวเองให้มากๆรักตัวเองเจ็บน้อยที่สุดจ้ะตอนนี้เนาะถึงเวลาที่จะต้อง ละทิ้งการควบคุมของชีวิตนะคะให้อิสระกับตัวคุณเองหาความสุขให้ตัวเองให้เต็มที่ค่ะช่วงเวลานี้เนาะ ให้อิสระทางความสุขของตัวคุณเองอย่างเต็มที่นะคะ Release your ex ปลดปล่อยอดีตออกไปหรือว่าแค่ตอนนี้นะ เคลียร์พลังงานลบๆนะ ความคิดอะไรที่มันติดลบอดีตที่ไม่ดีของคุณนะ เอาออกไปจากตัวคุณซะนะคะ ไม่ต้องเอาเก็บมาคิด ไม่ต้องเก็บมาเอาใส่ใจเนาะ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว มันย้อนกลับคืนไม่ได้แล้วนะคะ เรื่องราวในอดีตนะ Do you deserve love นะคะ คุณสมควรได้รับความรักนะจ๊ะเนาะ นี่นะ กามเทพกำลังจะแผนสอนความรักพุ่งเข้าหาคุณอีกแล้วนะคะ เพราะว่าคุณนั้นเป็นคนที่น่ารัก คุณนั้นเป็นคนที่สมควรที่จะได้รับความรักพลังงานดีๆ เช่นนี้นะจ๊ะเนาะ ยินดีด้วยนะ แต่ว่าคุณอย่างที่บอกนะ คุณอาจจะต้องได้เรียนรู้กันอีกสักพักหนึ่งเลยนะ พักใหญ่เลยนะ จะได้กลับมาครั้งแรกอะคุณจะไม่ได้รักกันนะคะ แรนดอมนี้นะ แต่จะได้รักกันเมื่อผ่านระยะเวลาไปแล้วช่วงหนึ่ง 4 เดือน 8 เดือน 10 เดือน บางคนก็หลักปีนะคะ กว่าอะไรทุกอย่างมันจะลงตัว กว่าอะไรทุกอย่างจะแบบต่างคนต่างมีอิสระ ไม่มีพันธะอะไรแล้วเนาะ กลับมาพบเจอกันอีกครั้งก็เกิดความรักความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กันอีกครั้งนะคะ เพราะว่าไม่สามารถตัดกันขาดได้ค่ะ เดวิลขึ้นมาสักขนาดนี้ไม่สามารถตัดกันขาดได้แน่นอนนะ ยังคงอยู่ในความทรงจำความรู้สึกของกันอยู่นะคะ พลังงานความรักในวันนี้ สถานการณ์ความรักในวันนี้เป็นของใคร ใช่ของคุณไหมเอ่ย ถ้าใช่พลังงานตรงใกล้เคียงก็รับพลังงานดีๆเช่นนี้ไปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าชอบขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆนะจ๊ะ รักกันไปนานๆ อยู่ด้วยกันไปนานๆแบบนี้นะจ๊ะ ชาวลูกดวงที่น่ารักทั้งหลาย วันนี้ตานำความสุขมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวพบเจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย